เสือดาวแม่ลูก เจอเสือโคร่งหนุ่ม ป่าตานินตายีฝั่งพม่า แสงอาทิตย์ยามบ่ายลอดผ่านเรือนยอดไม้หนาทึบ เสียงนกเงือกร้องก้องอยู่ไกลๆใต้ร่มเงาต้นไทรป่าขนาดใหญ่ แม่เสือดาวกำลังพาลูกน้อยสองตัววัย6 เดือนเล่นอยู่ ลูกน้อยทั้งคู่กำลังฝึกปีนกิ่งเอียงเอียงและมุดเข้าโพรงกลางต้นไม้ที่พวกมันคุ้นเคยมาหลายสัปดาห์แล้ว ทันใดนั้น กลิ่นร้ายแรงของผู้ล่าลอยมาตามลม เสือโคร่งหนุ่มร่างกำยำ ปรากฏกายออกจากพงไม้รกเขาเพิ่งยึดพื้นที่นี้เป็นอาณาเขตใหม่ และทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวคือคู่แข่ง แม่เสือดาวขู่เสียงต่ำขนฟูตั้งชันยืนขวางหน้าลูกเต็มกำลัง เสือโคร่งพุ่งเข้าใกล้ แม่เสือดาวตอบโต้ด้วยเล็บและเขี้ยวข่วนเข้าที่หน้าอกและไหล่ของมัน แม้ร่างกายต่างกันมหาศาล แต่เธอไม่ถอยเพื่อซื้อเวลาให้ลูก เสียงคำรามดังก้องทั่วป่า ลูกเสือดาวทั้งสองตกใจ กระโดดหนีขึ้นกิ่งเอียงกลางลำต้นไทรแล้วพุ่งเข้าสู่โพรงเก่าที่เคยเป็นที่ซ่อนเล่นของพวกมัน แม่เสือดาวอาศัยจังหวะนั้นกระโจนขึ้นกิ่งสูงสุด หลบหนีสู่ยอดไม้ที่ปลอดภัยกว่าแต่ยังหันกลับมามองลูกตลอดเวลา ไม่เคยละสายตา เสือโคร่งหนุ่มหงุดหงิดปีนตามขึ้นไปได้เพียงครึ่งต้น กรงเล็บใหญ่พยายามเกี่ยวเข้าโพรงกลาง แต่แขนขามันใหญ่เกินกว่าจะสอดเข้าไปถึง ลูกเสือดาวในโพรงขดตัวแน่นเงียบกริบมีเพียงเสียงหอบหายใจเบาๆ เวลาผ่านไปหลายนาทีเสือโคร่งข่วนเปลือกไม้เสียงดัง ลองปีนสูงขึ้นอีกแต่กิ่งไม่รับน้ำหนัก สุดท้ายมันคำรามลั่นครั้งหนึ่ง แล้วกระโดดลงพื้นเดินหายเข้าไปในป่าลึก เงียบ เพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหว แม่เสือดาวที่บาดเจ็บยังคงอยู่บนยอด มองลงมาที่โพรง เมื่อแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วเธอค่อยๆส่งเสียงเรียกลูก ทั้งสองจึงโผล่หน้าออกมาจากโพรง แล้วรีบปีนขึ้นไปหามารดากอดกันแน่นท่ามกลางเงาไม้ วันนี้ป่าตานินตายียังคงเป็นบ้านของพวกมัน แม้เต็มไปด้วยอันตรายแต่ความกล้าหาญของแม่ได้ปกป้องชีวิตลูกทั้งสองเอาไว้
ขอบคุณครับที่กดติดตาม รับชมคลิป กดถูกใจ ขอบคุณครับ